สวัสดีครับลุงต้น ชาแนลครับ มื้อนี้กับผ้า น้องข้าวทิพย์ครับ ผ้าไม่เห็นหนังครับนี่ ผ้าไม่เห็นหนัง โอ้ <laughs> มื้อนี้กับผ้ามา แย่ไข่มดแดงครับเนี่ย ผ้าแย่ไข่มดแดงอยู่ เฮียนไม่ไงครับ <laughs> ไปครับบาดนี้ หาแย่ไข่มดแดงกันครับ ไป
เอา
นี่วะ นี่วะ
อยู่ในหันลายืนอยู่หันลาไข่
<laughs> มามามาพี่น้อง <laughs> แย่ไข่มดแดงน้ำกัน ฮัดแง่เหรอครับนี่ โอ้ โอ้หลาย โอ้ <laughs> บักหลายครับบักหลาย นี่ไข่ตึงๆ โอ้ปวดแขนแล้ว ข้างนี้อยู่อ่ะ ไม่มีใครเป็น
อ่ะมีบ่
ว้า
บ่มีเกาหั่ง
ปวดแขน
หั่งตัวหัวอายแล้วมาเบิ่งดูได้หลายบ่
ไปเบิ่งดู เอา ครับ ผมมีอยู่ผม
ว้าว ได้หลายอยู่เด้เนี่ย
ผมมีอยู่
ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่
มันห้างไงครับ เดี๋ยวบักหลายเดี๋ยวบักหลาย
เบิ่งเด้อได้บักหลายหนึง จ้า
เฮ้ยงอนลงคูเลย
เดี๋ยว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 
เรื่องนี้มันกัดก่อน งอลงไปเลย
โอ้ยหมดกัดหมดกัด เดี๋ยวบักหลายหนึงเด้
ไปสิบ่มีจ้ามัน
หลายปะ ว้าว
มีท่านนั่นเหรอจ๊ะ
เอออย่าจับเด้อระวังหมดกัดอีหลาเด้อ หลายปะ อันนี้ อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
มีเด่น
เออเอาดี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 เฮียเฮีย
มีอยู่มีอยู่ มีอยู่ใครบักหลาย ไปแล้ว
ยา
เออเด็กหลายเลยครับ นี่ไข่หมูแดง สามห้างแน่ครับนี่ สามห้างเลย
เอาไปไม่ใหญ่เบิ่งน้ำเลยนะ
เทียบเบิ้งค่ะเทียบเบิ้ง เงี้ยหลายๆบ่ <laughs> เงี้ยหลายๆบ่ อ่ะพี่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  หมดดิกัด
มดแดงจะกัด
อืม
โอ้
หลายๆบ่ สองห้างหนึ่งเนี่ยนี่
เอาไปแง่เบิดแล้วแม่หั่น
เบิดแล้ว
แย่ซ้ำนี่ก็ว่าติซ้ำนี่ก็ว่าได้หลาย
เอา มันมีสำนีก็ว่าได้หลายตัว
ฮะ ก็ไปแง่อีกตัว
<laughs> มันเบิดแล้ว
ฮะ
มีสองห้างสามห้างหนึ่ง
หาเบิ่งแล้วบ่
หาเบิ่งเนี่ย
ไปอยู่ต้นม่วงน่ะ บักม่วงคือบ่เอาไปกินนะหั่นบักม่วงคือหลายแท้
<laughs>
นั่นมีแต่หน่วยใหญ่ว่าบักม่วง
ที่ไปเบิ่งกับยายเด้อ
นี่แหละ มันก็ไข่ตึงเนาะล่ะเนาะ เลือกออกนี่เด้อ
เออ หมูแดงกะกัด <laughs> ยายเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังอยู่
แม่ก็ตามศาสตร์นี่เห็นบ่กลางศาสตร์อยู่นี่
เอาพาไปเบิ่งกันนะพาไปเบิ่งกันนะ พาไปเบิ่งกันนะเฮ็ดจังได
นี่ นี่กลางศาสตร์อยู่นี่นี่
<laughs>
นี่เพราะท่านเนี่ยมัดซ้ำนี่กลางอยู่นี่นี่เพราะท่านเนี่ยมัดเข่าอยู่นี่
ตำศาสตร์ไปเตี้ย
เออ
อยู่ผู้เดียวก็มาตำศาสตร์
ตามศาสตร์ตัวผู้ใดโทรมาเดี๋ยว
บ่ บ่มีดอกบ่มีอัดคลิปไว้ <laughs> อัดให้เบิ่งซื่อๆเอา
ก็ตามศาสตร์ไปเฮ็ดอยู่นี่เด้
เด้ เด็กผืนแล้ว ฮะได้จักผืนแล้ว
สิบ
ไส
อันนี้เด้ซุ่มเฮ็ดแล้วนี่
ไสผลงาน โอ้นี่บ่
นี่ นี่เด้
อ่านี่เลยครับนี่
นี่เด้ อันน้อยเด้นี่ อันน้อยสาดน้อยสาดกว้างมันก็กว้างกว่านี้
<laughs> ตำผู้เดียวเบิ่งนี่ <laughs>
บ่ได้ย้อมสี อันซุ่มใหญ่มันก็ซ้ำพี่พุ่นแล้วซุ่มมันขาด
อ๋อ
มันหยังล่ะลาน มันหยังล่ะโอ้ห้างนก ทีหลักคือบ่ไปโรงเรียน
เอาย่างไปใส่ยายถามหน่อยไหม <laughs> เออบอกกันนะบอกกันนะเป็นหยังคือว่าไปโรงเรียนฮะ
ปากบ่เป็นร้านพี่บะแม่จุ่มเพิ่นไปแย่นี่ใช่ละหลายขึ้นหยัง
เนี่ยครับ เราตำศาสตร์อยู่ผู้เดียว ได้หลายพื้นแล้วครับนี่ <laughs> ได้หลายพื้นแล้วเฮ็ดผู้เดียวงอกงอกงอกอยู่น้ำเฮียนอยู่นี่
ไปเฮ็ดผู้เดียวนี่แล้วนี่เฮ็ดไว้ผู้ใดเบิ่งเนี่ย
<laughs> เอ
เฮ็ด
อ
เฮ็ดไปผู้ใดให้
เออแค่นี้แหละสิเมื่อแล้วสิเมื่อแล้วสิเมื่อแล้ว
เขาเจ้าว่าใส่น้ำเด้พวก
ไปแล้วบ่เมื่อไป อยากเมื่อไป
เขาเจ้าแย่ว่าใส่น้ำเด้เขาเจ้าแย่ใส่แป้งเด้
อยากเมื่อแล้วบ่อยากเมื่อไป
แล้ว
ไปอยากเมื่อไป
ปากบ่เป็นเลยสิ
เอาเอาสตาร์ทรถสตาร์ทรถสตาร์ทรถโอ้ยสตาร์ทรถก็เป็นเลยแบบนี้ไปครับเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งมาก็อยากเมื่อนะมา <laughs> โอ้ลบไปลบไปไปตาดาเบิ้ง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 ไป ไปแลนเมื่อแลนเมื่อมึงไป ไป ไปแลนเมื่อนี่ไงไข่หมูแดงมากครับนี่ <laughs> เออพอได้ก้อยครับถ้วยหนึ่ง
เดี๋ยวไว้ตรงนี้
ได้บักม่วงมาพร้อม <laughs> อันนี้ตู้ปลาก็ก็เฮ็ดใหม่นะครับนี่ซื้อปลามาปล่อยหมู่บ้านนี่เอาไว้เอามาไว้ในเฮียนครับนี่ <laughs> นี่ครับมาไว้ในเฮียนเฮ็ดหมู่บ้านนี่ครับนี่ซื้อมาหมู่บ้านน้ำปลาอยู่ก้องถมย่างตลาดหมู่บ้านครับ
นี่แห่นั่งอย่างงามๆเลยก่อน
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ไปเอาอะไรมาได้ไหมพ่อเลยอุ้ย
อุ้ย
เห็นหมูแดงบ่ <laughs> เห็นบ่หมูแดงอ่ะได้หลายบ่ได้หลายบ่ได้หลายบ่
ไม่ได้ไม่ได้มันจะหกของป้า วางไว้ดีๆนะคะ เยอะไหม
นี่ครับ
เยอะแยะไหมคะ
ไปเอาเฮียนมาไงโอ้พอได้กินอยู่ครับนี่ <laughs> พอได้ก้อยเยอะ
คือเขาบ่หน่อยเด้อฉันอยากกินตำกล้วยว่าเอาอันมดแดงใส่
กลัวไหมหมูแดง กลัวไหมหมูแดง กลัวไหมหมูแดงนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยกลัวไหม ครับตามนี้กันนะครับนะติดตามนะครับ ติดตาม